สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jannapar Noitan วันนี้เราจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมชุมชนบ้านดอยงามกันค่ะ ซึ่งชุมชนบ้านดอยงามตั้งอยู่ที่ตำบลเวียงพางคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย พิกัดละติจูด ยี่สิบจุดสี่สามสามหนึ่งหนึ่งห้าสาม องศาเหนือ ลองจิจูด เก้าสิบเก้าจุดแปดเจ็ดเจ็ดสี่หกสี่เจ็ด องศาตะวันออกค่ะ
หมู่บ้านดอยงามมีอาณาเขตติดต่อดังนี้ค่ะ ทิศเหนือติดต่อหมู่หนึ่งบ้านแม่สาย ทิศใต้ติดต่อหมู่สามและหมู่เจ็ด ทิศตะวันออกติดต่อหมู่สามบ้านเวียงพาน ทิศตะวันตกติดต่อหมู่เจ็ดบ้านห้วยน้ำรินค่ะ
ลักษณะภูมิประเทศเป็นแบบแนวที่ราบเชิงเขา หมู่บ้านดอยงามมีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบห้า ไร่ค่ะ ประชากรในชุมชนนี้มีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คนค่ะ ซึ่งหมู่บ้านดอยงามตั้งอยู่ใกล้กับด่านผ่านแดนไทยพม่า จึงมีผู้คนหลายเชื้อชาติเข้ามาอยู่ในชุมชนค่ะ คนในชุมชนส่วนใหญ่ทำอาชีพค้าขายประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และรับจ้างอีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เราจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมหมู่สองว่ามีอะไรบ้างตามรับชมได้เลยค่ะ ที่แรกนะคะคือที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่สองก็คือศาลแม่นางแก้ว ชาวบ้านสามารถมาไหว้และขอพรต่างๆได้ค่ะ ที่ต่อไปเราจะพาทุกคนไปดูวัดพระธาตุดอยงามกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าวิหารใหญ่กันแล้วค่ะ ที่นี่ชาวบ้านมักจะมาปฏิบัติธรรม และประกอบศาสนพิธีต่างๆค่ะ โดยรอบๆวัดก็จะมีศาลท้าวเวสสุวรรณและศาลพ่อพญาศรีตวงคำค่ะ ถัดมาด้านบนวัดก็จะมีพระธาตุเรียกว่าพระธาตุดอยงามนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ไว้ประกอบพิธีเวียนเทียน และจุดนี้ยังสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของตัวเมืองแม่สายได้อย่างชัดเจน และสวยงามอีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ